เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยานั่นกบร้องกบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยอุไรพอดังไหนแล้วเข้าคืนก่อนก็ไม่ตอนจะคำลมทุ่งพัดช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนิกกี้เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับในรายการเกษตรลูกทุ่งบ้านนาค่ะ EP 2 แล้วเช่นเดียวกันวันนี้เราก็เดินทางมาในพื้นที่บ้านแหลมมะค่าตำบลบึงปะทูค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาจะเจอพูดคุยกับนาทั้งสองแปลงกันว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ชุดข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกี้ยงนาเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างปุ๋ยตามงกุฎและก็ต้องบริษัทมาแฟดด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสที่ให้เข้ามาสัมภาษณ์กับพูดคุยกับ พี่น้องชาวเกษตรที่เจอปัญหาเรื่องหญ้าในนาข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผลที่เจอในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ยังแป้งนาของพี่แป้งแล้ว เดี๋ยวเรามาทักทายกับพี่แป้งกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป
ส้วัสดีค่ะ
ง ก็ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาในเซตของข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกี้ยงนาบวกกับตัวเอราที่พี่เขาใช้กัน อันนี้ข้าวสวยมากเลยนะพี่แต่ว่าข้าวเริ่มโตหญ้าไม่มีมากเลยพี่ตอนนี้ ก็ตอนหว่านไปนี่พี่ใช้ตัวนี้ก่อนใช่ไหมกี่วันพี่
ใช่ 2 ถึง 3 วันฉีดคุมเลน
คุมเลน 2-3 วันเนาะแล้วก็ตามด้วยอีกกี่วันถึงใช้ข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกี้ยงนาพี่
7 ถึง 10 วันใช้ชุดนี้
7-10 วันใช้ชุดนี้เลย ก็สำหรับคุ้มค่านะคะ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ช่วง 7-10 วันกำลังสวยมากนะ7 8 9เนี่ยกำลังสวยสำหรับหลังต่อจากคุมเลนแล้วเรามาคุมค่าต่อเนาะมาค่าต่อ ในตัวนี้คือสาวว่ากำลังสวย แต่ถ้าเราจะเอาไปฆ่าอย่างเดียวโดยการที่เราไม่ได้คุมอะค่ะ อยากให้ใช้หลังจาก 14 วันขึ้น 14-15 วันขึ้นไปนะคะ แต่ช่วงที่ระยะที่คุม คุมเลนของเรานี่ก็กำลังสวย อยากให้อยู่ที่ 7-8 วัน หลังจากที่เราคุมเลนไปแล้ว ก็ถือว่าชุดนี้หญ้าไม่มีมากเลยนะคะ อันนี้กี่ไร่พี่
40 ไร่
40 ไร่เลยนะคะ 40 ไร่นี่พี่ใช้ไปทั้งหมดกี่ชุดพี่
4 ชุด
4 ชุดก็ชุดละ 10 ไร่นะคะ ก็ถือสาว่าคุ้มจริงๆค่ะกับข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกลี้ยงนาของเรานะคะ ที่ได้มาดูจากนาของพี่แป้งของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แป้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่ให้เราเข้ามาสัมผัสยังแปลงนาของพี่ที่ใช้ชุดข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกลี้ยงนาของเราค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกหนึ่งแปลงเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งแปลงที่หญ้าเกลี้ยงนาเหมือนกันเขาใช้ผลิตภัณฑ์ข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกลี้ยงนาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งแปลงว่าจะหญ้าแบบมีไหมในนาข้าว เดี๋ยวไปชมกันอีกแปลงหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มายังนาของเจอ้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทักทายเจอ้ำกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเจอ้ำ
สวัสดีค่ะ
ก็อันนี้เจอ้ำเจ้าของแปลงนานะคะ ก็ ใช้ชุดข้าวเต็มทุ่งหญ้าเกลี้ยงนาพร้อมบวกกับตัวคุ้มกล้านะ ของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจของคุ้มกล้าใช้ได้เช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ อันนี้กี่ไร่คะ
ตอนนี้ปริมาณนา10 ไร่ค่ะ
10 ไร่นะคะ ก็ถือสาว่าขนาดข้าวโตแล้วหญ้าก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะพี่แต่ว่าไม่มีเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็ถือสาว่าดีมากตอนที่พี่หว่านใช้ตัวนี้ประมาณช่วงกี่วันครับพี่
หลังจากหว่านประมาณ3 วันค่ะ
3 วันนะคะ
เราก็ฉีดตัวนี้ค่ะ
แล้วก็ฉีดตัวนี้ตามมีกี่วันครับพี่
ประมาณ5 ถึง 7 วันก็ได้ค่ะ
5 ถึง 7 วัน ก็กำลังสวยมากนะคะ ช่วงที่5 ถึง 7ประมาณ 7 8 9เนี่ยกำลังสวยมากกับชุดนี้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าข้างเดี๋ยวก็เหมือนที่แจ้งไว้เลยค่ะว่าสักช่วง 14 ถึง 15 วันนะคะ ก็กำลังจะดีมากถ้าสำหรับค่าอย่างเดียว แต่คุ้มค่าก็อยากให้อยู่ในช่วงสัก 7 ถึง 8 ประมาณนี้กำลังสวยกับในนาของพื้นที่นาด้วยแล้วกันค่ะก็ถือสาว่าผลผลิตออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะก็ถือสาว่าช่วงเก็บ ฤดูเก็บเกี่ยวก็น่าจะได้ผลผลิตดีเช่นเดียวกันนะคะนาของเจอ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พูดได้เลยว่าตอนนี้หญ้าไม่มีมากเลยนะคะ พี่
ค่ะ
ถือสาว่าอันนี้ข้าวแดงกอแบะไหมพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป
ไม่มีเลยค่ะ
ข้าวไม่แดงก็ไม่แบะเลยนะพี่ถือสาว่าก็เป็นเซตที่ดีเช่นเดียวกัน ก็มาสำรวจแบบในพื้นที่ของนา อันนี้กระดูกไก่ตายไหมพี่ กระดูกไก่ พวกกระดูกลิเกอะไรเงี้ยพุ่มพวง
ก็ควบคุมได้ดีค่ะ ทั้งใบแคบและใบกว้างค่ะ
ใบแคบใบกว้างตายทุกหญ้าเลยเนาะพี่ก็ศึกษาว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันที่กำจัดได้ทุกหญ้าเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นการสัมภาษณ์เล็กน้อยละกันนั้นเดี๋ยว ขอบคุณเจ๊อ้ำมากนะคะที่เสียสละเวลามาตรงนี้มาพูดคุยกันและให้คำแนะนำกับพี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับรายการลูกทุ่ง เกษตรลูกทุ่งนะคะ บ้านนาของเราก็ฝากไปด้วยละกัน on air เป็น EP 2 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวติดตาม EP หน้ากันได้ค่ะเดี๋ยวไป
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา